ครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิก เช้าๆนะครับเดินไปดูทุเรียนมันมีทุเรียนอยู่ต้นหนึ่งที่ใบเหลืองนะครับใบเหลือง ใส่ปุ๋ยฉีดยานู่นนี่นั่น ก็ไม่โอเคนะครับถอดยอดออกมา แล้วก็ใบอ่อนก็จะเหลืองนะครับแล้วก็ร่วงแล้วก็ถอดยอดออกมา ไม่เดินไปหน้าไปหลังนะครับดูยอดของเขานะครับ ก็เป็นยอดเล็กๆนะครับเป็นยอดยืดชีวิตผมก็เลยตัดสินใจถอนเลยนะครับถอนดูเนี่ยมันก็จะหลุดมาประมาณนี้นะครับ ดูเห็นสังเกตดูยอดตรง ที่เขาเป็นไหมครับเนี่ยมันจะเป็นยอดอย่างนี้แหละครับยอดเล็กๆอย่างเงี้ยเนี่ยคือมีปัญหาระบบรากนะครับถ้ามันเหลืองนานๆเรา ดูแลทางดินนะครับใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมนนู่นนี่นั่นแล้ว ก็เหมือนเดิมใส่ทางใบก็เหมือนเดิมนะครับทำทุกอย่างแล้วก็เหมือนเดิม3 เดือน 4 เดือนนะครับไม่ไปหน้าไปหลังยังเป็นยอดยืดชีวิต ก็มีอย่างเดียวก็คือต้องขยับโคนดูนะครับโยกโยกเขาก็จะโยกโยกพอถอนขึ้นมาผมจึงเห็นนะครับว่าสัจธรรมมีจริงก็คือเขามีรากขดนะครับเนี่ยมันจึงไม่โตนะครับนี่คือเหตุผลเห็นไหมครับเพื่อนสมาชิกดูที่ว่า ตอนที่ขดเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง เอากล่องมาวางนะครับ เนี่ย รากขด ทั้งที่ผมก็ตัดแล้วนะครับเนี่ย ผมตัดเห็นไหมครับปลายพวกนี้เป็นปลายที่รอยตัดซึ่งเบ้าถุงเนี่ยมันยาวนะครับเบ้าถุงมันอาจจะยาวนะครับ เดี๋ยวประมาณนี้ถ้าเบ้าถุงอ่ะมันน่าจะยาว ประมาณกล่องนี่แหละครับเนี่ยเบ้าถุงสมมุติว่าตัวนี้เป็น กล่องนะครับเนี่ย นี่ประมาณนี้ ที่เป็น ถุงดำนะครับถุงดำเราเนี่ย สมมุติว่าถุงดำความยาวของถุงดำประมาณนี้นะครับเนี่ยคืบเศษๆนะครับ แล้วรากตัวนี้มันอยู่บนสุดนะครับพอมันอยู่บนสุดเนี่ย เราก็จะเห็นเฉพาะพวกนี้ที่ว่ามันแทงทะลุนะครับ เราก็จะเห็นมันช่วงที่เขาตัดเนี่ยมันมีรอยตัดมาก่อนนะครับแล้วมันก็จะขดอีกช่วงหนึ่งเราก็เลยไปตัดเฉพาะในส่วนที่เรามองเห็นแต่ถ้าลึกเกินไปนะครับลึกเกินไปมันก็จะถึงหน้าเบ้าดินเราก็เลยส่วนมากเนี่ยเรากลัวดินมันแตกนะครับพอดินแตกเบ้าแตกเราก็กลัวมันตายเราจึงไม่เขี่ยเข้าไปจนลึกนะครับก็ประมาณแค่อย่างมากก็แค่ครึ่งถุงครับส่วนมากผมก็จะแกะประมาณครึ่งถุงประมาณนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเลยไปนะครับโดยเฉพาะต้นใหญ่อย่างนี้นะครับผมซื้อมา400มั้งครับเนี่ย ถ้าต้นใหญ่ขนาดนี้นะครับใบเขาก็จะ เหี่ยวเฉาก็จะมีการ ชะงักในการเจริญเติบโตแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นส่วนมาก <coughs> ขอไปส่วนมากเราก็จะดูแค่ครึ่งถุงดำนะครับ มันจึงไม่เห็นตัวขดอยู่ข้างบนนะครับเนี่ยโคนเลยนะครับเนี่ยโคนเลยเนี่ยมันนั่งแท่นอย่างนี้เลยครับ เนี่ยผมไปดึงเมื่อเช้านะครับผมดูแลจนสุดความสามารถแล้วนะครับ ทั้งฮอร์โมนทั้งยาทั้งปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีนู่นนี่นั่นนะครับเช็คดินก็ไม่มีปัญหานะครับอยู่ที่ 5.5 บางที ใส่ปุ๋ยเคมีไปก็ดีดไปจน 5 จุด เกือบถึง 6 นะครับมันก็ไม่มีปัญหาดินร่วนซุยนะครับน้ำไม่ขัง ผมวิเคราะห์ทุกอย่างแล้วนะครับ มันไม่ไปหน้าไปหลังก็เลยตัดสินใจก็เลยมาเห็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับเนี่ย แต่ผมจับก่อนที่ผมจะ ถอนนะครับผมโยกมันโยกตามนะครับ มันโยกตาม คือเบ้าเขานะครับโยกตาม การโยกตามก็แสดงว่ารากเขาไม่ยึดดินใหม่เลยนะครับรากเขาไม่ยึดดินใหม่มันจึงมีการหลวมพอหลวมเสร็จผมก็เลยดึงขึ้นมาพอดึงขึ้นมาก็เห็นรากขดอย่างที่ว่านี่แหละนะครับก็เลยจะมาแชร์ให้เพื่อนสมาชิกลองดูนะครับถ้าทุเรียน4 เดือนแล้วยังใบเหลือง แล้วก็ถอดแค่ ยอดยืดชีวิตลองโยกดูนะครับถ้ามันเป็นหลวมๆยังเป็นโยกเยกโครงเคลงโครงเคลงเนี่ย อาจจะเจอรากกรณีแบบนี้นะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ดูที่สาเหตุอื่นก่อนนะครับวัดค่าดินก่อน แล้วก็มีน้ำขังไหมนะครับแล้วก็ดินแน่นไหมก็ต้องดูเช็คตัวอื่นก่อนถอนนะครับ ถ้า <coughs> ขอไปถ้าใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมนใส่ นู่นนี่นั่นทางใบทางดินทำทุกวิถีทางแล้ว4 เดือน ยังเหมือนเดิมนะครับแล้วลองโยกดู ถ้าโยกแล้วเนี่ยผมเจอแบบนี้นะครับเนี่ยอย่างที่เห็นนี่ครับเนี่ยมันขดตรงโคนลึกเลยนะครับเนี่ยพอขด รากพวกนี้มันไม่เดินเนี่ยมันก็แห้งลงเหี่ยวลงนะครับ มีแต่รากที่มันแตกออกมาตรงด้านข้างก็เพื่อยืดอายุของเขาแค่นั้นเองแต่มันไม่สมกับ เวลานะครับ4 เดือนไม่ไปหน้าไปหลังอย่างนี้เราก็จะเสียเวลาเปล่านะครับเนี่ยสุดท้ายใบมันก็จะเป็นเหมือนกับเพลี้ยนะครับเราก็เข้าใจว่าเพลี้ยลงแล้วก็ยอดยืดอายุนะครับนี่สูง1 เมตรนะครับผมซื้อมาก็เมตรหนึ่งนะครับแล้วผมมาตัดยอดตรงที่ว่า มันแห้งเหี่ยวอย่างนี้แหละครับเนี่ยผมก็ตัดแก้ปัญหามันก็ไม่เดินนะครับมันก็ไม่เดิน มันก็ไม่เดินจริงๆเนี่ยต้นนี้มันควรจะสูงเมตร50 2 เมตรไปแล้วนะครับเพราะผมซื้อมามันก็1 เมตรนะครับในราคา จำไม่ได้น่าจะ400หรือ500ประมาณนี้นะครับเนี่ยต้นใหญ่มากเลยเสียดายนะครับ ก็เสียดายเวลานะครับ ทุเรียนนี่ไม่เสียดายแต่เสียดายเวลานะครับ4 เดือนจริงๆเนี่ยมันน่าจะสูงท่วมหัวแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะแชร์ให้เพื่อนสมาชิกว่าถ้ามีทุเรียนในสวนเรานะครับ ถ้าเรา ซื้อต้นใหญ่มานะครับถ้าใบมันไม่โอเคมันไม่เขียวนะครับมันเป็นยอดในลักษณะแบบนี้นะครับเหมือนเพลี้ยลงนะครับ เหมือนเพลี้ยลงนะครับ ขณะเดียวกันเราก็ฉีดยาเพลี้ยยาเชื้อรานู่นนี่นั่นเป็นประจำสม่ำเสมอแต่ก็แห้งลงเป็นก้านธูปไปเรื่อยใบอ่อนก็เหลืองนะครับให้สันนิษฐานเลยว่าระบบรากมีปัญหาเพราะฉะนั้นก็เช็คดินเช็คน้ำนะครับเช็คปุ๋ย ครับมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่จะต้องเป็นรากขดอย่างนี้นะครับก็ฝากให้เพื่อนสมาชิกลองเช็คดูในสวนทุเรียนที่มีอาการกรณีที่ใบเหลืองแล้วก็ร่วง เหลืองถอดยอดออกมาเล็กๆแล้วก็มีปลายใบไหม้ลงเหมือนเพลี้ยลงนะครับเนี่ยก็อาจจะเป็นสาเหตุนี้นะครับก็ลองฝากเช็คนะครับดูก็ประมาณนี้ครับที่จะฝากสำหรับ ทุเรียนต้นหนึ่งนะครับสูงประมาณ1เมตรในราคา350 บาทมาปลูกแล้วนะครับ3เดือน รากไม่เดินนะครับ รากไม่เดิน ถอดยอดยืดชีวิตนะครับแล้วก็เป็นก้านธูปคิดว่าเป็นเพลี้ยเป็นแมลงก็ตัดนะครับ ตัดแล้วก็ถอดยอดใหม่ยอดยืดชีวิต แล้วก็สลัดใบทิ้งใบเหลืองลักษณะอาการใบเหลืองนะครับ ใบเหลืองรักษาดูแลทางใบก็ไม่ดีขึ้นให้ปุ๋ยก็ไม่ดีขึ้น ก็เลยเอา3เดือนนะครับ3เดือนก็เลยใช้เครื่องมือวัดดินนะครับ ลดน้ำให้ชุ่มแล้วก็วัดค่าดินค่าดินตัวนี้อยู่ที่4ครับอยู่ที่4นะครับไม่ถึง5 <coughs> ก็แสดงว่าความเป็นกรดนะครับ รากไม่เดินมีความเป็นกรดก็เลย ดึงขึ้นนะครับ เพราะว่าให้ปุ๋ยแล้วก็แล้วนะครับให้สารอาหารให้ฮอร์โมนทางใบทางรากแล้วก็แล้วนะครับ พอวัดค่าดินดินเป็นกรดนะครับก็เลยถอนเพื่อที่จะเปลี่ยนดินนะครับแต่ใบเขาไม่เหลือนะครับยอดเขาแห้งลงแล้วนะครับก็เลยถอน พอถอนแล้วก็มาดูสภาพรากเขานะครับนี่คือกรณีที่ดินเป็นกรดนะครับดินเป็นกรดไม่ใช่รากขดนะครับไม่ใช่รากขดแต่ดินเป็นกรดนะครับก็เป็นอาการเดียวกันนะครับดูรากฝอยรากนู่นนี่นั่นเขาจะค่อยๆไหม้ลงสีน้ำตาลเข้มแล้วกลายเป็นสีดำแล้วก็ผุเน่าตายไปเรื่อยๆนะครับ รากไม่ขดนะครับต้นนี้รากไม่ขดแต่ดูที่ปลายรากก็จะออกดำๆนะครับดำๆพวกรากนี้ก็ดำเช่นกันนะครับคือเขาไม่สามารถที่จะดึงอาหารเข้าสู่ทางรากได้นะครับ ถามว่าต้นนี้เป็นน้ำท่วมไหมไม่ท่วมครับดินไม่แฉะเพราะเป็นโคกทำโคกสูง1 เมตรนะครับตัวนี้ พอวัดค่าดินจึงรู้นะครับจึงรู้ว่ามันเกิดจากดินเป็นกรดแล้วเขาไม่สามารถที่จะดึงอาหารเข้าไปสู่เลี้ยงลำต้นแล้วก็ใบและยอดได้แล้วก็มีหนำซ้ำก็ยังดินเป็นกรดสาเหตุทำไม่ใช่สาเหตุเป็นต้นเหตุนะครับเป็นต้นเหตุทำให้เกิดเชื้อรานะครับดินเป็นกรด เพราะว่าเชื้อราเนี่ยส่วนมากเนี่ย ถ้า ราทางรากนะครับส่วนมากดินจะเป็นกรดทำให้เชื้อราได้อาศัยแล้วก็มีการเจริญเติบโตได้ดีนะครับนั่นคือในเรื่องของเชื้อราทางรากนะครับ ถ้าดินเป็นกรดเนี่ยเป็นอัตราสูงนะครับเป็นส่วนสูงเลยที่จะทำให้เกิดเชื้อราแล้วก็ทำให้รากไม่ไหม้ รากดำๆเหลืองๆน้ำตาล มีหลายสีนะครับสุดท้ายก็ดำแล้วก็ แล้วก็เน่าไปนะครับก็ประมาณนี้ นั่นคือรากไม่ขด แต่เป็นเพราะดินเป็นกรดนะครับอาการถ่ายทอดไปทางใบเหมือนกันกับรากขดนะครับนี่ประมาณนี้ก็เลย หยิบประเด็นนี้มาฝากให้เพื่อนสมาชิกว่าสาเหตุที่ ใบ ทุเรียนนะครับมันเหลืองใบอ่อนออกมามันเหลืองแล้วก็ ร่วงยอดออกมาก็เป็นยอดเล็กๆนะครับแล้วสุดท้ายปลาย มันก็จะไหม้แล้วก็แห้งเหี่ยวลง